คำเตือน วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น แนะนำอย่าทำตาม อย่าเล่นตามเป็นอันขาด จะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ก็มาเจอกับหนูอีกเช่นเคยกับช่องซาจิ ชาแนล V สอง นะคะ วันนี้ก็มาจัดอัญมณีกา เอ้ย อัญมณีการูด้านะคะทุกคน ก็เป็นเกมใหม่ของค่าย พี จี นะคะ คือเห็นได้ช่อง ได้เห็นช่องอื่นลงไปคือแบบโอ้ยน่าเล่นมากอะทุกคน ก็น่าจะแตกดีนะ น่าจะแตกดีทุกคน แล้วก็ยังไม่ได้ลองนะ วันนี้ก็เลยมาจัดกันสักหน่อยทุกคน เกมใหม่เข้านะคะ ก็พาทุนไปที่ หนึ่งพัน บาทนะทุกคน ก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าจะแตกหรือเปล่านะทุกคน อ่ะ เราไปดูหน้าเกมกันเลยค่ะทุกคน เฮ้ย อยู่ดีๆก็ลั่นเอง ก็ได้ไปอินเสิร์ตมานิดหน่อยทุกคน แต่ก็ยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่ เพราะเมื่อคืนเล่นเมื่อคืนแล้วมันรู้สึกง่วงนอนนิดนึง เออ ก็เลยแบบ เล่นทั้งหลับอ่ะทุกคนเคยเป็นไหม สุดท้าย ไม่แตกนะ ท้ายคือไม่แตกนะคะทุกคน อ่ะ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  เราต้องไปดูอัตราการจ่ายของมันก่อนเลยนะ เกมใหม่ แต่ก็อย่างที่บอกทุกคน ถึงเรามาดูนะ แต่ก็เราไม่รู้ว่ามันเป็นรูปแบบเกมยังไง มันต้อง ไอ้นั้นเองอ่ะทุกคน อ่ะดูนิดนึงนะทุกคนดูเป็นพิธีเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นฟรีสปินนะคะทุกคน แล้วก็ตัวนกจะเป็นสัญลักษณ์ Y ตัวสีม่วงจับแพงสุด แล้วก็รองลงมาตัวสีแดงนะทุกคน แล้วก็ สีส้ม สีเขียวกับสีเขียวนี้ เขียว เขียวนี้กับเขียวนี้ คนละเขียวกันทุกคน แล้วก็ตัวสีฟ้า สามตัวนี้เท่ากันนะคะ และ A K Q เท่ากัน แล้วก็ที่เหลือ J J สิบ แล้วก็อันนี้ตัวอะไรวะ เออ นี่แหละ ที่เหลือก็เท่ากันนะคะ อ่ะทุกคน ไปเริ่มเกมกันเลยค่ะ โอ้ยฟรีสปิน เฮ้ย คิดว่าจะไหลต่อนะ อุ้ย คูณสาม สามสิบเก้า ตัวนี้แค่แถวเดียวทุกคน อ่า เต็มแผง อ่ะ คูณสาม เท่าไหร่ ห้าสิบแปด อ๋อ มันก็จะเก็บตัวคูณไปนะคะทุกคน น่าจะประมาณนั้นนะ ยังไม่โบบะเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย สิบห้า ไหลไปลูก โอ้โห ยี่สิบสี่ อ๋อ ถ้ามันถึงคูณสามเมื่อไหร่แล้วก็มันก็จะ ยังไงวะทุกคน จะปั่นธรรมดาไปก่อนนะ ให้เหลือสักเก้าร้อยนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปแบบ กดเทอร์โบ ลองให้หมด อ่ะ ไหลมา โอ้ย อ่ะ ไม่ใช่ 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 ขาดอีกสิบ มา เทอร์โบดูบ้าง สักสิบรอบ ไป ไหลไหม โอ้ย เกือบจะถึงคูณสามแล้ว ไหลไหม ตัวสีแดง โอ้โห อุ้ย เต็มแผง โอ้โห ยี่สิบเอ็ด ลองให้หมดทุกคน ลองให้หมด เราต้องลองให้หมด เฮ้ย ฟรีสปิน ฟรีสปิน อุ้ย เข้าฟรีสปินเฉย เข้าฟรีสปินเฉยเลยทุกคน มันต้องเข้าสามตัวใช่ไหม เฮ้ย อ่ะ ไปเริ่มกันทุกคน สิบหมุนนะ เอาว่าวไปหนึ่ง เอ้า ไม่จ่ายเลยทุกคน ห้าบาทห้าสิบ คูณสาม สามสิบรอบสุดท้าย เอ้ย คูณหก คูณหก คูณหกจะถึงไหม ไม่ถึงทุกคน ได้แค่คูณสาม อ่ะ ได้มาร้อยสามสิบหกทุกคน คืออะไรอ่ะ หกนาทีแล้วอ่ะ อุ้ย อุ้ย คูณสาม เท่าไหร่ โอ้ย รางวัลก้อนโตมาทุกคน สองร้อยหกสิบแปด แตกนอกยังดีกว่าเขาฟรีสปินอีกนะ แสดงว่ากดออโต้แบบนี้รู้สึกว่ามันจะจ่ายมากกว่านะทุกคน ยี่สิบหกคูณสามเท่าไหร่ เจ็ดสิบแปด อุ้ย มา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  มารอบที่สอง รอบที่สอง โอ้โห โอ้โห scatter free spin free spin พ้นไปสองรอบติด มาไหม โอ้ทุกคนพ้นไปสองรอบติด อะไรเนี่ย เกมอะไรเนี่ย เพชรเพชร มาไปสามสิบ ต้องลง ลงมา ลงมา ลงมาลูก ลงมา ลงมา เอ้ย รอบสุดท้าย โอ้โห พ้นต่อหน้าต่อตา ผ่านพ้นไปต่อหน้าต่อตานะ อุ้ย คูณสาม เออ สามร้อยหก แต่เราพาทุนมาหนึ่งพันนะทุกคน แล้วก็ยังอยู่ที่เท่าทุนนะตอนนี้ แปดนาทีแล้วนะคะ ทำไมคนอื่นเขาเล่นแตกกันเยอะอ่ะทุกคน แล้วทำไมเราเล่นเองแบบ ไม่ค่อยแตก เฮ้ย สิบแปด ไหลไปลูก ร้อยสี่สิบสี่ ขอฟรีสปินอีกสักรอบดี แต่แต่แต่จะบอกว่าเกมใหม่ๆทุกคนปกติอะจะจะจะเข้าฟรีสปินอะมันก็จะนานหน่อยทุกคน แต่เกมนี้อะรู้สึกว่าเข้าไวนะ เออสำหรับหนูนะคะทุกคน อันนี้สำหรับหนูนะ ถ้าเกมอื่นๆเราอยากลองไงว่าเฮ้ยรูปแบบฟรีสปินจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะทุกคน แต่อันนี้รู้สึกว่าจะเข้าง่ายนะ แต่ก็ใช้เวลาเหมือนกัน มา ขอเถอะสักรอบ เป็นขวัญใจขวัญตาขวัญใจเบ็ดสามสิบ เผื่อมันจะแตกเยอะกว่านี้นะ อืม ผ่านไปโตหน้าโตตาอีกแล้วทุกคน ก็ยังไม่ลงเหมือนเดิม เกมนี้มันเหมาะกับ เนอะ หนูคิดว่านะ ถ้าเหมือนกับวายลงบ่อยๆอ่ะ รู้สึกว่ามันก็แตกหนักนะทุกคน แตกข้างนอกนะ แต่ตอนนี้เราก็เริ่มจะไม่รอดแล้วทุกคน ก็ให้มันจบๆไปแล้วกันนะคะ ยังไงคือไม่รอดอ่ะ ขอ scatter อีกสักรอบก็ไม่ได้ มันไม่มีให้ซื้อฟรีสปินด้วยนะคะทุกคน อุ้ยขาดตัวเดียว อ๋อ วายตัวนี้จะเพิ่มเป็นคูณสามอ่า อันนี้เพิ่งมารู้เรื่องตอนที่จะจบแล้วนะทุกคน ตอนที่จะจบเกมแล้วนะ ไม่เห็นแวว แสดงว่าเกมนี้ต้องให้วายลงนะทุกคน ถ้าวายลงอ่ะฟีเจอร์มันจะดีทุกคน รู้สึกว่าแบบตัวคูณมันก็ไหล อุ้ย โอ้โห หกสิบเอ็ดคูณสามเท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ สิบสองนาทีอีกแล้วนะจ๊ะ คือ scatter ไม่มาแล้วเหรอ จะหมด ไม่ใช่จะหมด หมดแล้วทุกคน เฮ้ย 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 อาจจะพลิก อาจจะพลิก ไม่มีคดีพลิก ไม่มีจ้ะ ก็ เอ่อ เกมใหม่ คนอื่นเล่นแตก หนูเล่นไม่แตกทุกคน เดี๋ยวเราจะกลับมาย้ำมันอีกสักรอบแล้วกันนะทุกคน หรือว่าเราเพิ่งมาเล่นใหม่ๆนะ มันก็เลยแบบยังกักๆอยู่นะคะทุกคน เออ ก็ไม่เป็นไรทุกคน ก็ถือว่าได้มาจัดแล้วนะ คือได้เข้าฟรีสปินก็ได้รู้เลยทุกคน มันก็เหมือนกันนะ แค่แบบให้วายลงอ่ะทุกคน ถ้าวายลงคือมันจะเพิ่มตัวคูณถูกไหม เออ ก็ทุนหนึ่งพันก็ไม่เหลือสักบาทเลยทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กับช่องของหนูด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้ทำเกมอะไรค่ายไหนก็สามารถ request มาได้เลยนะคะ อ่ะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ